สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน พบกับมุมมองในภาคบ่ายประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน ถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ได้ ราคาทองคำก็อาจดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก อย่างไรก็ตาม ถ้าราคาทองคำดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก แล้วราคาทองคำไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านดังกล่าว นักลงทุนอาจเห็นราคาทองคำย่อตัวลงเพื่อสร้างฐานอีกครั้ง สำหรับคำแนะนำในวันนี้ แนะนำติดตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างใกล้ชิด เน้นการลงทุนในกรอบ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ได้ ราคาทองคำก็อาจดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก และในค่ำคืนนี้ทางสหรัฐมีประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจ สำหรับกำหนดการ นักลงทุนสามารถดูได้จากตารางนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีครับ